สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก โฉนดคุดแดง มีอยู่4โฉนดรวมแล้ว1ไร่ ขายบ้านพร้อมที่ดินมองเห็นวิวภูเขาสวยนะครับ ขายยกแปลง 2,500,000 บาทแปลงที่ขายแปลงบ้านหลังนี้อยู่ฝั่งขวาครับ ราคานี้ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้มาดูก่อนได้ก่อนครับ บ้านหลังนี้ครับผมสร้างได้วัน1 ปี บ้านปูนชั้นเดียว โครงสร้างดี สภาพดีดูแน่นหนา ภายในบ้าน1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ครัวโรงจอดรถได้1คันครับ พื้นที่ใช้สอย1ตารางเมตร หน้าบ้านหันหน้าออกไป ทิศทางเหนือครับ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสองด้านนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยาง ด้านซ้ายก็จะเป็นถนนลูกรังทางสาธารณะครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 80 กิโล ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร 15 กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรอง 15 กิโล ห่างจากทางขึ้นเขาใหญ่ทางปราจีนบุรี 18 กิโลครับ ผมวนให้ดูปากทางเข้ามาก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางในซอยชุมชนหมู่บ้าน เดินทางมาเปี่ยว มีเพื่อนบ้านตลอดทางเข้าออกได้2ทางนะครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วม ฝั่งตรงข้ามก็จะมองเห็นวิวภูเขาสวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศดีธรรมชาติมากบ้านหลังนี้น่าอยู่มากเลยครับหิ้วกระเป๋าเข้ามาเลยครับ ด้านหน้าครับผมติดถนนลาดยางหน้ากว้าง 27 เมตร ด้านหลังความกว้าง 18 เมตร มุมฝั่งซ้ายมุมเสาไฟฟ้าความยาว 70 เมตร มุมฝั่งขวามุมเสาไฟฟ้าความยาว 70 เมตรครับ ที่เป็นนี้รูปที่สวยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยกร่องเล็กๆก็ปลูกไผ่เลี้ยงไว้ครับตามผมมานะครับไปพาชมดูในบ้านเลยนะครับ บ้านมุมฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็จะเป็นหินคุก และหน้าก็เป็นที่ว่างเปล่า ข้างหลังก็เป็นที่ว่างเปล่าครับ ตามผมมานะครับจะพาชมดูในบ้านเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น โรงจอดรถได้1คันครับ ระเบียงหน้าบ้านนะครับ เดินเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ จะเป็นที่โล่งๆนะครับผมครับกระเบื้องยังใหม่นะครับเนี่ยกระเบื้องยังใหม่อยู่นะครับ เดินเข้ามาแล้ว มุมฝั่งซ้ายจะเป็นห้องนอนครับ เป็นเบื้องก็ยังใหม่อยู่เลยครับ ถัดมานะครับ ห้องน้ำ สภาพยังใหม่เลยครับ เดินออกจากห้องน้ำมานะครับ ถัดมาจะเป็นที่ทำครัวอยู่ตรงนะครับ ข้างหลังครับที่ทำครัว ประตูนี้ก็คือหลังบ้านครับคือออกมาหลังบ้านนะครับ นี่คือยกร่องเล็กๆนะครับ เล็กๆแล้วก็มีต้นไผ่เลี้ยงมัน 4-5 ต้นนะครับ บรรยากาศดีมากเลยธรรมชาติมองเห็นภูเขาสวยอยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้เบอร์โทรผม 061_8822149 ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ และฝากดูคลิป ต่อท้ายให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ